สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจมาศ คมแก้ว สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้มานำเสนอการแชร์สไลด์นะคะ นำเสนองานที่สร้างขึ้นมา บางครั้งอาจต้องมีการนำไปใช้กับผู้อื่น เช่น ส่งสไลด์ทางอีเมล มีดังนี้ค่ะ เข้าอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วเข้า Hotmail ค่ะ หลังจากนั้นให้กรอกที่อยู่อีเมลค่ะ แล้วไปที่ส่งอีเมลค่ะ แล้วกรอกที่อยู่ผู้รับค่ะ เพิ่มชื่อเรื่องค่ะ แนบไฟล์ค่ะ แล้วกดส่งข้อมูลค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ